I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะเราก็อยู่ในซีรีส์วิเคราะห์ทริคทำกำไรนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ episode นี้นะก็เป็น episode ที่ 24 นะครับหรือว่าตอนที่ 24 แล้วนั่นเองนะฮะก็สำหรับวันนี้นะก็มีทั้งหมด 4 จังหวะนะครับแล้วก็รวมทั้งหมด 5 ออเดอร์ด้วยกันนะฮะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเพื่อนๆครับก็ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย เราก็มาดูจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะแรกนี้นะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลในการกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้นะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดกราฟขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกตลักษณะของกราฟนะครับซึ่งเพื่อนๆนะก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะก็กำลังไต่ระดับลงถูกไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ทำการตีในส่วนของเส้น แนวรับในส่วนของแนวตรงนี้เอาไว้1เส้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะก็จะสังเกตดูนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่ผม จะกดเข้าเล่นนะครับแท่งเทียนนะครับหรือว่าลักษณะของกราฟนะก็ได้ลงมา test ในส่วนของแนวตรงนี้นะครับหรือว่าเส้นแนวรับ เส้นนี้ของผมนะครับแล้วก็ทำการ ลักษณะของ pin bar นะครับหรือว่าเกิดลักษณะของแท่งกลับตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็บอกกับว่ากราฟช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลงมา ลึกพอสมควรแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าโอกาสเนี้ยน่าจะมีในส่วนของ การกลับตัวของกราฟนะดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้นั่นเองนะครับโดยที่ผมก็คาดการไว้ประมาณ2แท่งนะว่า จากนี้นะครับประมาณ2แท่งนะก็อาจจะขึ้นสูงกว่าจุดที่ผมเข้าเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ผลลัพธ์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับจังหวะแรกนี้นะครับก็ชนะไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับเรามาดูจังหวะที่2ของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะที่2นี้นะผมก็ทำการกดเล่นลงนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลในการกดเล่นลงในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าผมสังเกตลักษณะของกราฟช่วงนี้นะครับกราฟนะก็ทำการลงมา ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจุดปัจจุบันที่ผมเข้าเล่นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเลยนะครับลักษณะของกราฟนะกราฟนะจะวิ่งเป็นลูกคลื่นถูกไหมครับแล้วก็ลักษณะปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนกับว่าจะลงมาทำในส่วนของ pattern ใหม่นะครับหรือว่า curve ใหม่นั่นเองนะครับบริเวณจุดต่ำสุดของกราฟนะครับซึ่งผมมองในลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะเข้าเล่นนะผมก็สังเกตลักษณะของแท่งเทียนนะแท่งเทียนก่อนหน้านี้นะครับก็พยายามขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการทิ้งไส้นะครับแล้วก็เกิดลักษณะของ reject นั่นเองนะครับทำให้ผมก็คาดการณ์ว่า ลักษณะแบบนี้น่าจะมีโอกาสที่ลงได้อยู่นะครับผมก็ทำการกดเล่นลงในแท่งนี้นะครับก็ผลลัพธ์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับก็ชนะเช่นกันนะครับเราก็ไปกันเร็วๆนะครับแล้วก็มาถึงจังหวะที่3ของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งลักษณะกราฟนะครับหรือว่าเหตุผลหลักๆเลยนะมันก็คล้ายๆกับจังหวะแรกเลยนะครับก็คือว่ากราฟช่วงนี้นะครับก็ลงมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงจุดปัจจุบันเนี้ยผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวรับเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็สังเกตลักษณะของแท่งเทียนนะถ้าแท่งเทียนลงมา test ในส่วนของเส้นแนวรับนะครับประมาณ 2-3 แท่งนะครับแล้วก็มีลักษณะของ reject นะครับหรือว่าลักษณะของการทิ้งไส้เกิดเป็นแท่ง doji นะครับหรือว่า pin bar นะเพื่อนๆนะครับก็สันนิษฐานเลยว่าโอกาสนะครับที่กราฟจะกลับตัวนะครับมีค่อนข้างที่จะสูงนะครับหรือว่าโอกาสที่กราฟนะจะขึ้นไปพักตัวนะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คาดการระยะเวลาในช่วงเนี้ยก็ประมาณ2แท่งนะครับว่าช่วงนี้น่าจะมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับหรือว่าขึ้นไปพักตัวจากแนวรับแนวนี้ของผมได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ผมกดเล่นขึ้นแล้วนะครับก็เป็นไปตาม ที่ผมคาดการเลยนะครับกราฟนะครับหรือว่าแท่งเทียนนะก็ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะครับก็ปิดสูงกว่าจุดที่ผมเข้าเล่นนะผมก็ชนะไปนั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะที่3ในคลิปนี้นะครับเราก็มาถึงจังหวะสุดท้ายของในคลิปนี้กันนะครับหรือว่าจังหวะที่4นั่นเองนะครับซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับหลังจากที่ผมกดเล่นขึ้นในไม้ที่4นะครับหรือว่าออเดอร์ที่4แล้วนะผมก็นั่งดูสังเกตกราฟไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็ทำการ ซอยในส่วนของอีกไม้หนึ่งนะครับก็คือไม้ที่5นะเพราะว่าไม้ที่4นะผมได้จุดที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็กราฟ ประมาณ5วิสุดท้ายนะครับก็มีการย่อลงมานะครับทำให้ จุดที่4นะครับหรือว่าไม้ที่4นะไม่ดีนะครับผมก็ทำการซอยไปอีก1ไม้นั่นเองนะครับสำหรับใน จังหวะนี้นะฮะซึ่งเหตุผลในการกด เล่นขึ้นในจังหวะนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมกดเข้านะเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่า ผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นเอาไว้นะครับก็คือเส้นแนวนอนนะครับแล้วก็เส้น trend line ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กราฟปัจจุบันเนี้ยก็อยู่ในระนาบของเส้น trend line เลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีในส่วนของแท่ง pin bar นะครับเป็นแท่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับในออเดอร์ที่4กับที่5นี้นะเพราะว่าผมใช้อ้างอิงนั่นเองนะครับ ซึ่งกราฟปัจจุบันวิ่งมานะครับแล้วก็ลักษณะลงนะครับแล้วก็เด้งขึ้นลักษณะแบบนี้แล้วก็เกิดแท่ง pin bar ในแนวเส้น trend line ของผมแบบนี้นะครับผมก็มองว่าช่วงนี้กราฟนะครับอาจจะขึ้นไป test ในส่วนของแนวสูงสุดนะครับหรือว่าแนวด้านบนของกราฟนะครับเพราะว่าลักษณะของกราฟมันบ่งบอกเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ผมก็ทำการกดเล่นขึ้นแล้วก็ซอยไปทั้งหมด2ออเดอร์ด้วยกันนะครับซึ่ง สำหรับไม้ที่4นะผมก็ชนะไปนะครับแล้วก็สำหรับไม้ที่5ก็ชนะไปเช่นกันนะครับก็สำหรับจังหวะนี้นะครับก็ชนะไปทั้งหมด2ไม้ด้วยกันนะครับ เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็เทรดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะผมก็ได้ทำการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือกำไร ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแล้วก็เหลือต้นทุนอยู่ที่ 5,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็เทรดไปทั้งหมด4จังหวะนะครับแล้วก็รวม5ออเดอร์ด้วยกันนะฮะซึ่งก็ชนะทั้งหมดเลยนะครับถือว่า win rate นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะก็ส่งผลทำให้บวกมาประมาณ300กว่าเหรียญนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้นะครับก็ราวๆ 10,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าพอไหมนะครับ ส่วนตัวนะผมก็พอแล้วนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับซึ่งกำไรที่ผมคาดการณ์ในแต่ละวันนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ของกราฟนะแต่ตั้งเป้าหมายอยู่ที่วันละ 5% ขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับต้นทุนนะฮะก็วันนี้นะครับถือว่า เกินมานิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวทางนะครับหรือว่าทริคหลักๆเลยนะครับสำหรับในการใช้เทรดในคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะก็สังเกตในส่วนของแนวโน้มของลักษณะของเทรนนะครับว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงนะครับหรือว่าช่วงของ sideway นะเพื่อนๆต้องดูให้ออกก่อนนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆวิเคราะห์ในส่วนของเทรนได้แล้วนะครับก็มาดูอย่างที่2นะครับก็คือดูลักษณะของกราฟในจุดต่ำสุดหรือว่าสูงสุดในช่วงนั้นๆนะครับแล้วก็ใช้เส้นแนวรับหรือว่าแนวต้านในการอ้างอิงในการเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่3นะก็มาสังเกตในส่วนของแรงซื้อหรือว่าแรงขายของกราฟนะครับหรือว่าของแท่งเทียนในปัจจุบันนั้นๆนะครับว่ามันมีแนวโน้มลักษณะแบบไหนนะครับมันเกิด pin bar นะครับหรือว่า doji หรือเปล่ากับแนวนั้นๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะฮะผมก็ใช้ในส่วนของ indicator นะครับหรือว่าเครื่องมือในการช่วยเข้ามาวิเคราะห์ในการเทรด ในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับอย่างในคลิปนี้นะผมก็ ดูกราฟนะครับแล้วก็ดูเส้น EMA ประกอบนะครับแล้วก็ SMA ประกอบด้วยนะครับอันนี้ครับก็แล้วแต่สไตล์การเทรดของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบกราฟเปล่านะครับก็เทรดกราฟเปล่าก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆบางคนนะครับก็เป็นสายเทคนิคอย่างนี้นะครับก็อาจจะ ชอบสไตล์การมี indicator หลายๆตัวนะครับก็แล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะเริ่มต้นในการเทรดทำกำไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่เพื่อนๆนะยังไม่มีบัญชีเทรดเลยนะเพื่อนๆนะครับก็สามารถคลิกสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะผมก็จะแปะลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับก็สามารถสมัครฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอเพียงอายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์ทริคทำกำไรใน EP ต่อไปสวัสดีครับ